ยายนี่ทำขนมอะไร
ขนมฟักทอง
น่ะ ของโบราณโบราณนะทุกคนดู ขายตลาดนัดนะยายทำขายตลาดนัด ยายเยอะไปเปล่า มันจะล้นไปไหน
อืม
คนกินอิ่มแน่แน่
ยายล้นเกิน มันจะเป็ดออกกัน
ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็น
แต่ไส้อันนี้อันนี้ไส้อะไรยาย
ไหน
เนี่ย
ไส้ไข่ไส้
อันนี้ใส่ไส้
ไส้มะพร้าว
อันนี้ไส้มะพร้าว อันนี้ใช้แป้งปั้นอันนี้นะ
อืม
อันนี้ฟักทอง มีสองไส้นะคะ ขายดีๆรวยๆนะยายเนาะ
อืม อืมเห็นคนแก่เนาะเขาก็
อืมเขาชอบ
ลง
หนูก็ชอบนี่ขนมใส่ไส้ของชอบหนูเลยนะ
เฮ้ยอันนี้
ข้าวต้มข้าวต้มมัดไม่เท่าไหร่
นี่ตัดอย่างนี้สิบบาท
อันนี้สิบบาทนะยายนะ
อันนี้สามห่อยี่สิบ
อันนี้สามห่อยี่สิบเนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนสามห่อยี่สิบ ยายทำสวยไหม
สวยไหม เดี๋ยววันงานแอปเขาจะทำบุญ
ของโบราณโบราณ มีมะพร้าวนะคะแล้วก็แป้ง มีแป้งนะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า นี่ใช้สองแป้งนะคะยายก็ใช้สองแป้ง ก็มี กะทินะคะกะทิ นี่อันนี้กำลังนึ่งอยู่นะ นึ่งอยู่ อันนี้ทำเสร็จแล้ว เออ
เดี๋ยวคนลงเฟซไงคนสั่ง
อืม
เอาหนมใครจะสั่งเอาทำบุญทำอะไร
อืม
นี่
ไอ้หนมไม่ไม่ยอมลงอ่ะ
ไป
ไอ้หนมมันก็ลงดิโฆษณาให้ยายอ่ะ
มันเฟซไม่ค่อยนี่เลย มีมีเพื่อน
น่ะเป็ดออกแล้ว
ปล่อยมัน
มันมีเพื่อนไม่เยอะ
ตองแคบไปเปล่ายาย
มันตักเยอะมันก็ล้น
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูหอมนมต้ม เดี๋ยวดูหอมต้มกัน นี่นมต้ม เดี๋ยวนมต้มแล้วก็พอละ
ข้าวต้มมัด
อืมต้มมัดยายเอก อร่อยอร่อยของโบราณโบราณ
ขายอยู่ตลาดพลับพลา
ขายอยู่พระพานะคะใคร
ตลาดพระพา
ใครผ่านมาพระพาจันทบุรีนะคะแวะ หายายเอกได้นะกี่โมงยายเอก
เรา
สี่โมงห้าโมง
ไปก็ สี่ห้า
สี่โมงห้าโมงนะ
ขายก็สี่โมงสามโมง
ตลาดพระพานะคะยายเอกขาย ช่วงเย็นนะคะสี่โมงห้าโมง เนี่ยของ โบราณหากินยากนะเดี๋ยวนี้ใบตองเขาไม่ ส่วนมากเขาจะทำขนมอื่นเนาะยายเอกเนาะ เนี่ยอร่อยอร่อยหวานหวานนะคะ หวานพอดีเลย
หวานไม่มาก
คนไม่ชอบ คนไม่ชอบหวานก็
หวานน้อย
รสนี้ ได้สามนาที มันต้องได้แปดนาทีนะ
อืม
อืม เนี่ยเขาจะวิธีมัดเขาจะมัดอย่างนี้ ทำทำทีละกีบก่อน ทำทีละชิ้นก่อนนะห่อทีละชิ้นแล้วก็มารวบเอาตอนสุกนะคะ มามัด มามัดตอนนี่เพิ่งเพิ่งรู้นะเนี่ยยายเอก
อืม
เราทำเป็นอย่างนี้เป็นชิ้นก่อนแล้วค่อยมารวบเอาทีหลังเนาะ
อืม
เอออย่างนี้มันสุก มันสุกง่ายไม่เปลืองไม่เปลืองแก๊สเนาะยายเนาะ เนี่ยเราห่ออย่างเงี้ยมันสุกง่ายดีกว่ามัดรวมกันเนาะ
เออ
เออ หนูเพิ่งเห็นเคล็ดลับยายทำเนี่ย สุดยอดเลย
แล้วก็มามัดอีกที
เอออย่างเงี้ยมันสุกง่ายเนาะเทิงเนาะ
มันจะสวย มันจะสวย
เออ
ข้าวต้มมัดเลยข้าวต้มพัด
บางคนเขาก็ต้มไปเลย
เราก็เรียกข้าวต้มพัด
บางคนก็มัดแล้วต้มไปเลย
ก็ต้มพัด
อืมเราก็เรียกข้าวต้มพัด
อันนี้มันข้าวผัดข้าวผัดใส่กะทิ อันนี้ผัดใส่กะทินะทุกคน แล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วมาห่อก่อนแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะมันจะก็เป็น อย่างนี้นะ นี่วิธีทำ บางคนมัดไปเลยนะ
อืม
มัด
เนาะบางคนมัดไป
มัดมันจะย่น
มันจะย่นย้วย
เหรอเออยายเอกรู้เคล็ดลับเออ
ย้วยไม่สวย มันเหมือนไม่แน่น เหมือนหลวม
อย่างนี้ทำอย่างนี้มันจะดูแน่นตลอดนะเธอเนาะ
ๆอืม
โอ้นะเพิ่งรู้เนี่ย
ข้าวมันจะติดกันนึบเลย
อืม ต้องต้องรู้วิธีนะทำขายเนาะเธอเนาะ อืม
บางคนทำไม่เหมือนกัน
เออมันทำเข้าสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่ ยายเอกเขาเซียน ปรมาจารย์ ไอ้ห่อห่อขนมใส่ไส้
ก็เดี๋ยวลูกหลานก็ให้มันฝึกไอ้
อืมต้องฝึก
นั่นเนี่ยไอ้ตลาดพระพาเขาจะเอาไว้
ทิ้งอาชีพเลย
ขนมโบราณโบราณเขาก็
อืม
ลูกหลานต่อไป
ก็ใช่อะดิ
หายากนะ
อืม
ก็ให้เทิงนี่ไง
ไอ้เทิงมันก็รับแทน
ลูกนี่ไง เทิงมันทำได้ไง เทอมก็ทำเป็นแล้วอ่ะก็เทอมก็สืบทอด อันนี้แป้งใส่ไส้นะทุกคน อันนี้ขนมฟักทอง ผสมกับแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า อันนี้หัวกะทิเลยยาย
อืม เอาแป้งไอ้ไข่ไส้
นี่หัวกะทิ อ๋อ แป้งใส่ไส้โรยหน้าอีกทีนะทุกคน ได้เก้านาทีแล้ว เนี่ยใบตองเนี่ยหายากนะทุกคนไม่ใช่หาง่ายๆนะใบตองอ่ะ
อืม
ต้องไปหา
เดี๋ยวหน้าแรงก็หายากไปหากันโอ้ย
เออหายากนะยาย
ไปตองอ่ะ
หากันให้ควักเลยนะยายเนาะ ไปดูในสวนนะไปดูเข้าไปเลยไม่ต้องนั่นเลยหนูอนุญาตแล้ว มีใคร เอาทำอะไรเลย
อืม
หนูก็นานๆทีห่อหมก
เมื่อคืนน้าโห้ยไปหาสาวป่ะ
ไม่ไปแล้ว น้า น้าเทศเอานอนเงียบ
ก็
นอนแข็งตัวเลย
โดนเทศนะ
แข็งตัว
อือ
ยังเรียกแข็งตัว
สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะเอาให้มันถึงกึ่นเลยอ่ะผัวน้านี่ มากับน้าไม่ได้แล้ว หยิกหูมันเมื่อคืนมึงนอนเงียบทำไม
เมา เมาทำได้นะ
ไม่ไม่ไม่เมาหรอกตอนเนี้ยเออ
ยังดีนะแข็งตัวเป็นตัวแข็งเลย
ตัวแข็งนะไม่ ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่นั้นแข็งนะ ตัวแข็งเลยไม่กระดิกเลยเมียบ่นน่ะ เอาดิเอาดิ โอ้ยบางทีหนูโมโหนะ ฉีกเสื้อขาดเลยนะหนูอ่ะ หนูร้ายกับมันนักหนา
อยากดื้อนะ
เอออยากดื้อ มึงจะยอมเมียหรือไม่ยอมมึงต้องยอมเมีย ใส่แป้งลงไป
อืม
แป้งอะไรยาย
ไปกับเจ้า
ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป
ไอ้ยา
แตกเปล่า
ฮะ
ไข่แตกเปล่าอ่ะ
เออแต่
ใส่กะทิลงไป ใส่กะทินะทุกคน
<laughs>
ต้องทำหน้าไหมหรือว่าไม่ต้องทำหน้าละ
ไม่ทำ
ไม่ทำแล้วเนาะ
พอเลย
วิธีทำห่อหมก ห่อหมกเมืองจันทร์ ละเลงละเลง คนคนคนให้เข้ากันคน
คนค่ะ
คนพริกแกงกะทิแป้งให้เข้ากันนะทุกคน
แป้งเข้าก่อน
อืม นี่มีใบนี่ใส่ใบโหระพาด้วยนะแล้วก็ไข่
อืมใส่ใบโหระพา
ยายใส่ไข่ด้วยห้าใบ
อืม อืม
เติมเติมน้ำปลา เติมน้ำปลานะทุกคน น้ำปลา
ใส่
ชูรส
อันนี้หน่อยลดหน่อย
น้ำตาลไหม
ไม่เอา
ไม่เอา ยาย กะทิหวานอยู่แล้วยายไม่ใส่นะใส่แต่ผงนัวนะ
ดูสิ
ใส่ผงนัวน้ำปลานะทุกคน ยายเขาไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่ากะทิมันก็ออกรส กลมกล่อมอยู่แล้ว ชิมยายชิม
ใหญ่ให้เก็บ ใบอย่าไข่ไก่หลัก
แล้วใส่
ใบ มะกรูดอยู่ไง
ในใบมะกรูด อยู่ข้างล่าง ไม่มี อยู่ข้างบนป่ะ
ไอ้เธอ เด็ดมาแล้วไปไหนหมดล่ะ เห็นนี่ใบไง
มีใบเดียว
มีหลายใบจะไปไว้ตรงไหนนู่นนู่น
ไหน
เอ้ไอ้ตู้
ตรงไหน
ผมขอหมดเลย เด็ด
เอามาเยอะไปเปล่าเนี่ย
เอามากำเดียว มันอยู่ในตู้นนนะ ยากะมา
ใส่ใบ มะกรูด อันนี้พอไหมยาย
ฮะ
พอไหม ใบมะกรูด
ไอ้กิ๊ก แล้ว
อ๋อนี่บวมไปหมด แม่คอน่ะ
ไอ้กุ๊กกิ๊ก
ดียังอ่ะ ฮะ ดียังอ่ะ
ดีเลย
ล้างก่อนนะ
สวยแล้ว นั่นแหละ
ใบมะกรูดไข่ กะทิ
ออกเลย เออนะตัวเนี้ย
เดี๋ยวรอยายล้างก่อน จะไปล้างอยู่
เป็นเพราะอะไร
ล้างใบโหระพา
รู้แล้ว แม่มึงนะครับ
ใครอ่ะ ใครเข้าโรงพยาบาล
ต้องไปอนามัย
ปลา ปลากระพง ห่อหมกปลากระพงขาว
ปลาช่อน ปลาอินมาโก
อืม
ไอ้ อยู่เลยตู้เย็น ใส่แค่นี้ก็พอ
แค่นี้ก็หอมแล้วใหญ่
อืม
มันก็หอมใบโหระพาอีก
อืม
ต้องทำฝอยๆไหมต้องหั่นฝอยไหม ยายจะหั่นแล้วนะ หั่นฝอยแล้ว
พอ
เยอะแล้วอืม ใส่ไข่ปลาหรือใส่ไข่ก่อนยาย ใส่ไข่ก่อนใช่ไหม
ใส่ไข่ก่อน ไม่ใส่กะทิ
อุ้ยมันแตกได้ไงวะยาย
ก่อน เทมาไม่แตกอะมา โป๊ะโป๊ะ
หล่นมือเหรอ
อืม
เมื่อวานเราก็ถือมาดีๆมันหล่นตอนไหนวะยาย
อืม ไม่เลย
ใส่ไข่ลงไป
ไข่สีแดง แกก็ไม่เอา
ใส่ไข่หลายลูกเลยเนาะยายนะ
ใส่ดิ
ใส่เยอะนะ
น้ำมัน
เติมอะไรอีกไหม
ฮะ
เติมความเค็มความนัวอีกไหม
โอ้เดี๋ยวเกลือนี่
เกลือนะ เกลือนิดนึง
อะไรไก่เว้ยมาแล้ว
อะไรอะ ไข่น้ำแช่ตู้เย็นนี่วะ เหม็นมั้งแก ไข่ตู้เย็น
มันอันนั้นที่เขาแหละ
อืม
อยู่ที่เขาอ่ะ เขาเอามาปนอ่ะ
อืม
อยู่ที่เราไปขายอ่ะ
อืม เนื้อใหม่ ไม่ได้ กลิ่นมันออกอะ ไข่มันเข้ามานานแล้วมั้ง
อืม ใส่ปลานะทุกคน
เออ